สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะวันนี้นะครับแนวทางลาวกาชาดนะครับก็ไม่ได้ลงให้หลายวันแต่ว่า เมื่อวานนี้ผมโพสต์ให้นะครับก็ว่าใครได้ดูโพสต์ก็น่าจะเห็นเนาะนะครับก็เข้า ทั้ง2แนวทางเลยนะครับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์กาชาดเข้าวิ่งโลดนะครับส่วนดาวโจนส์เข้า วิ่งโลดแล้วก็เจาะด้วยนะครับสำหรับ แนวทางนะครับ ครับก็มาตามมาต่อในวันที่ 28 นะครับเดือน 10 นะครับ 2568 นะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับ วันนี้ลาวกาชาดเลขเด่นนะครับ เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่ 5 กับ 3 นะครับก็ เลขเด่น นะครับ 5 แล้วก็ 3 แล้ววันนี้ผมเน้นให้ที่เลข 3ครับเน้นให้ที่เลข 3ส่วนตัวประกบนะครับ ก็จะเป็น 1 2 4นะครับตัวประกบ 1 2 4เป็นตัวประกบนะครับ1 2 4วันนี้ก็จับให้3ชุดเนาะจะเป็น 3 1 3 2แล้วก็3 4กับ3 1 3 2 3 4ก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ3553ก็ใส่ไปชุดหนึ่งเลยเนาะก็จะเป็น35ครับ แต่ในทางของผมส่วนใหญ่ผมเน้นไปที่ เลขเด่นมาด้วยกันวันนี้นะครับก็เน้นในที่35ครับเน้นในที่35นะครับ ส่วน3ตัวนะครับผมจับไปที่2 3 5เป็น2 5 3ก็ได้นะครับ ครับนี่คือแนวทางของวันที่ 28 เดือน 10 นะครับ2568ใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับไปกันต่อที่ดาวโจนส์นะครับเก็บไปแล้วเนาะ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์นี้เป็นของวันที่ 29 นะครับวันที่ 29 ก็คือเข้าวันใหม่เนาะวันที่ 29 เดือน 10เป็นดาวโจนส์ VIP นะครับ เรามาดูเลขเด่นนะครับอันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 3 กับ 6 นะครับเลขเด่น ผมให้ที่ 3 กับ 6 วันนี้ผมเน้นที่เลข 3 นะครับ เน้นที่เลข 3 ก็เจาะให้ ตัวประกบมันได้ 0 ผมลืมเขียนตัวประกบให้เนาะ 0 1 2กับตัวประกบ 0 1 2เรามาเจาะกันนะครับเจาะให้4ชุดเลยเนาะนะครับก็จะเป็นเลข3ก่อนนะครับ 30 31 32แล้วก็เลขเด่นมาด้วยกัน36นะครับ30 31 32แล้วก็36นะครับ ส่วน3ตัวนะครับผมเน้นให้ที่ ผมจับให้ที่032นะครับ0 3 2 032ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ32นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 28 นะครับ28เป็นของกาชาดเนาะส่วนวันที่ 29 เป็นของดาวโจนส์นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ